สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ วันนี้ช่องวินวินคนหากินแหลกก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่านะครับเนาะตรงกับวัน ที่สิบสี่นะครับมื้อนี้วันพุธครับ สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขึ้นหาค่ำเดือนแปดครับเอาเห็ดยังน้องหนึ่ง
เห็ดเผิ่งไข่จ้ะ
เริ่มต้นดอกแรกนะครับเนาะ ดอกจุ่มๆงามครับ
แล้วเนาะจ้ะพอเห็ดก้อจ้ะ
เพิ่งไข่แล้วก็มาเห็ดก่อใหญ่นะครับ
พี่น้องเบิ่งขา
ก่อหลวง ดอกหนึ่งนะครับเนาะหลังจากฝนตกแบบแห้งนะครับมื้อเช้านี้ครับ ก่อใหญ่คือเก่าบ่น้องหนึ่ง
ก่อใหญ่คือเก่าจ้ะ
อ่าอีกดอกหนึ่งครับพี่น้องเห็ดก่อใหญ่ ถือฝนนะครับเนาะ ได้อยู่แม่นบ่
ได้ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะเนาะ
ลืมสวัสดีเนาะครับ อ่าสวัสดีแล้วก็มาเห็ดก่อใหญ่นะครับเหมือน อย่างหนึ่งงวดจะน้ำเห็ดครับฝ่าน้ำเห็ด นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง มันนี้พิกัดใดเดี๋ยวจังสิบอกถ่ายคลิปคือเก่าคือหลังกันเนาะครับพี่น้องครับเบิ่งเก็บเห็ดไปก่อนมื้อนี้ครับ แดงกออย่างเดียวว่าจักขับมื้อนี้ อ่าพี่น้องดอกจูมดอกหนึ่งครับ ครับพี่น้อง บ่เห็นนะครับเนาะ ดอก เอาไปผู้เฒ่าป่นพอดีแล้วครับยังได้อยู่ครับจำนี้ครับ มาพี่น้องมา เอาดอกบานแล้วก็มาเอาจูมครับ แกงหวานเนี่ยครับเห็ดชนิดนี้หวานคือละมุดเหิมคือผมว่าคลิปก่อนนะครับ
อ่าเห็ดก่อใหญ่บาดนี่
จักดอกหนึ่งหนึ่งหุ่มนี่
อยู่นี่หกดอกได้พี่น้อง
ครับดอกที่สอง
นี่ดอกที่สอง จ้ะ
นี่ครับดอกที่สามครับ
มีดอกที่สี่
ดอกที่สี่ยังจูมอยู่นะครับเนาะ อย่าไปเบิ่งกันดีครับ นี่ดอกที่ห้าครับ
โอ้ยล่มแล้วพี่น้องดอกที่หาเอาดอกที่หกมา หกเนาะ
เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งครับทุกคน ที่เจ็ดครับ
อ่าดอกที่เจ็ด
โอ้ดอกนี้แข็งงามดีอยู่ครับ ตัวใหญ่นะครับเนาะ นี่แหละครับมื้อนี้ อีกดอกหนึ่ง ดอกที่แปดบ่นี้
อืม มุมนี้สองดอกพี่น้อง
อีกสองดอกนะครับเนาะผลดอกหนึ่งครับ จูมงามเลยนะครับเนาะ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ก่อใหญ่งามๆเลยนะครับ ก็เนาะพี่น้องครับ เห็ดกออ่าวครับดอกงามๆเลยครับ ดอกอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดกออ่าวนะครับเนาะ พี่น้องเห็ดแดงนาครับบัน ดอกงามเลยครับ เห็ดกออีกพี่น้องดอกหนึ่งครับ อยู่เพิ่นอีกดอกหนึ่งนะครับนะดอกงามๆเลยอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง แดงเจวายเลยนะครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง กอใหญ่นะครับเนาะ ดอกจุ่มงามเลยครับ พี่น้องครับ เห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดกอใหญ่จ้ะ
เห็ดกำลังทั่วกดตาครับ อันนี้พี่น้องเห็ดกออีกดอกหนึ่ง จุ่มงามเลยนะครับเนาะ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องเห็ดกอนะครับเนาะ แม่งกินมันแน่นะครับ นี่ครับพี่น้อง บ้านนะครับ นะครับจึงเต็มตาไว้นะครับเนาะ เป็นจังได้เนาะมันนี้คนคือหลายรถก็หลายแห่งครับหาแต่เห็ดกออย่างเดียวมัน อ่าพี่น้องเห็ดหยังอีกหนึ่งหนึ่ง
เห็ดกอใหญ่พี่น้อง
พี่น้องเห็ดเพิ่งเขานะครับ เพิ่งเขาเหลืองนะครับเนาะ ว่าเห็ดเพิ่งเขาธรรมดานะครับข้าแต่เขาห่มเห็ดกอนี่เห็ดเผิงมันได้พาพี่น้องหาอยู่ครับ ไปลุ้นกันต่อนะครับเนาะครับพี่น้อง เห็ดหยังหนึ่ง
เห็ดผึ้งดำดอกหนึ่ง
จุ่มงามอยู่นะครับ เห็ดหยังอีกหนึ่งหนึ่งมัน
เห็ดเขาไข่จ้า
เขาไข่เรือเห็ดตะไคร่นะครับเนาะพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวเจออีกดอกหนึ่ง
พี่ครับดอกหนึ่งนี่พี่ครับ ดอกนี้บานเป็นปะ
บานจ้าพี่น้องพอดีหอม
นะครับ เป็นยังไงเนาะพี่น้องมื้อนี้ไปลุ้นกันเพิ่งนะครับเนาะ พี่น้องก็มาหาเห็ดหลายแห่งครับมื้อนี้ มาเฮ็ดหยังบาดนี้ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง เพิ่งขาลายบ่ตรงนึง
ผ้าลายจ้ะ
ดอกงามอยู่ครับ
แข็งอยู่พี่น้อง
นี่นั้นจึงจะเตรียมตาไว้นะครับมื้อนี้ พี่น้องดอกจูมอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิงขาลายคือกันครับบ่ขมเลยครับเห็ดชนิดนี้ครับนี่ แกงยำกึดๆหวานดีนะครับเนาะ
พี่น้องให้เพิ่งข้าลายดอกนึง
<laughs> มื้อนี้คือว่าอ่อยๆแต่เนาะดอกหนึ่งครับมื้อนี้ มาหาข่าวทั้ง บ่ได้ขึ้นเขานะครับหาข่าวให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เพิงเลือดหรือว่าเพิงขาลายนะครับ แล้วออกจากไม้เห็ดกออะไรก็มา ห่มเห็ดเผิงนะครับจังหน่อยก็ไปไม้เห็ดกออีกครับ เขามาห่มนี่เหลือดอกเดียววันหนึ่ง เหลือ
ดอกเดียวหน่อยๆพี่น้อง
เหลือพี่น้องดอกหนึ่งครับจูมงามๆอยู่ครับ เห็ดเผิงไข่ครับบาน ดอกงามๆเลยนะครับ
ฮัดผักติ๋วงามคักพี่น้องเอ้ย
เก็บไปใส่แกงเห็ดนะครับเนาะ เหมือนครับยอดผักติ๋วขาวนี่นี่ครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับผักติ๋วครับขันแดงเป็นได้หนึ่งหนึ่งยอดแดง
แดงมันขมจ้ะ
ยอดขาวเนี่ยนี่
แซ่บนี่จ้ะส้มแซ่บ
นี่นะครับ เกล็ดเคล็ดเล็กเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการเอาผักติ๋วไปใส่แกงเห็ดนะครับพี่น้อง พี่น้อง เห็ดไข่แมงจอวะ
แห้งจอเพิ่นพี่น้อง
เก็บผักติ๋วแล้วก็มาเห็ดไข่ครับ อีกดอกหนึ่ง
ท้องดอก
ไปป่นใส่กับเห็ดก่อใหญ่ว่ามันนี่ เห็ดแห่งหนึ่งคืองามจังเลย
เฮ็ดต้นไผ่จ้ะ
พี่น้องก็หลายแห่งครับขี่รถสวนนำทางเลยมื้อนี้ มื้ออื่นจึงไปหม่องใหม่กันนะครับมื้อนี้ครับมาหาข่าวให้พี่น้องทางนี้ซะก่อน นะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้ ยังได้หนึ่งหนึ่งมื้อนี้
เมื่อยอยู่จ้ะ วันนี้มา
เอามาเบิ่งมาสรุปเห็ดกันครับ
มาซองเบิ่งเฮ็ดกอพี่น้องมาซองเบิ่งทางใต้ เบิ่งข่าวให้พี่น้องก่อน
นี่ประมาณเครื่องตาเนาะ เครื่องมหาขอนอยู่ครับ
จ้า
ก็ลังโฮมก็พอหลายครับลังโฮมก็บ่พอเลยแต่ว่ารถมันจะใส่พี่น้องหลายแห่งครับ เขาไปพอกันอยู่ในโฮมก็มีเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง มีเห็ดเผิงไข่เห็ดก่อใหญ่ เผิงขาลายเห็ดไข่เล็กน้อยเห็ดเผิงดำนะครับนี่คือในคลิปเนาะครับพี่น้องครับ บอกพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมัน
สวัสดีเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งเห็ดเผิ้งเขาดงพี่น้อง
ครับมื้ออื่นนะครับติดตามเบิ่งครับ นี่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เห็ดของเฮาครับ ส่วนมากจะเป็นเห็ดก่อใหญ่นะครับ มื้อนี้ก็วันพุธที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับเนาะ ก็มาหาเห็ดกับหนึ่งหนึ่งคือเก่าแล้วครับสองคนนะครับมื้อนี้ พิกัดที่ผมมามื้อนี้ครับคือ วัดหนองจองหองไห้นะครับบ้านหนองแปน ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เริ่มต้นก็เข้าไปทางทิศใต้เลยครับ ทางทิศใต้ของวัดนะครับแยกแหลก ลงไปทางป่าหนองแปกนะครับ ตามมาเห็ดก่อใหญ่แล้วครับก็ขึ้นไปข้ามเต็นครับ ขึ้นข้ามเต็นแล้วก็โง่ลบมาป่านวลทองครับนี่ มาปิดคลิปอยู่ใต้วัดนวลทองนะครับนี่วัดป่านวลทองครับ นะครับพี่น้องครับสำหรับ ช่วงนี้เนาะครับเนาะเห็ดก็บ่ทันออกนะครับเนาะใน ป่าหนองจองหองไห้นี่ครับ ส่วนมากสิเป็นเห็ดแดงก่อใหญ่ครับถ้าออกก็ได้ตัวพี่น้องก็หลายแห่งครับ รถมอเตอร์ไซค์จนสิตำกันลางเถื่อนะครับเนาะ ก็ระมัดระวังนะครับในการใส่รถในป่าเห็ดก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับสำหรับผู้ท่านได้ติดตามครับ สำหรับผู้เขามาเบิ่งใหม่นะครับผู้ติดตามอยู่แล้วขอขอบคุณนะครับเนาะ คลิปนี้ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นนะครับเนาะสิพาขึ้น ขึ้นเขากันครับมื้ออื่น ไปนำหาเห็ดเผิงคือเก่าครับเผิงขาวดงกับเผิงแดงเนาะครับเนาะ แล้วก็เห็ดอีกหลายอย่างครับเขาลูกนี้ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ